ข้อ สี่สิบสาม กำหนดให้ c มากกว่า ศูนย์ แล้วก็มีเซตคำตอบของอสมการมาให้อยู่ในช่วงเปิดนะคะ ลบ สาม c จนถึง c นะคะ วาดเส้นจำนวนได้เป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ ในเมื่อเรารู้ว่าเซตคำตอบเป็นแบบนี้เนี่ย ครูส้มก็ย้อนกลับได้ว่าหน้าตาของอสมการเนี่ยมันก็คือ x บวก สาม c คูณกับ x ลบ c นั่นเอง จะต้องน้อยกว่า ศูนย์ นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็คูณกระจายเข้าไปหน้าคูณหน้าได้ x กำลังสอง หลังคูณหลังก็ได้เป็นลบ สาม c กำลังสองนะคะ ใกล้คูณใกล้ได้ สาม ซี เอ็กซ์ ไกลคูณไกลก็ได้ลบ ซี เอ็กซ์ ค่ะ ซึ่งก้อนนี้เนี่ยก็รวมล่างเลยค่ะ กลายเป็น สาม ซี เอ็กซ์ ลบกับ ซี เอ็กซ์ นะคะ ก็ดึงตัวร่วม ซี เอ็กซ์ ออกค่ะ กลายเป็น สาม ลบ หนึ่ง ซี เอ็กซ์ นะคะ จากนั้นค่ะ คิดเลขเลยก็ได้ x กำลังสองบวก สอง ซี เอ็กซ์ ลบ สาม ซี ยกกำลังสองต้องน้อยกว่า ศูนย์ นะคะ จากนั้นค่ะเด็กๆก็ไปเทียบกับตัวแปรที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นลองเปรียบเทียบเลยค่ะ ก็จะได้หน้าตาของมันออกมาว่าใครจะต้องเท่ากับใครบ้างนะคะ ซึ่งในที่นี้เราก็จะพบว่าหน้าตาของลบ สาม ซี ยกกำลังสองนะคะ จะต้องเท่ากับลบ หก ซี นั่นเอง ดังนั้นเด็กๆก็แก้สมการหาค่า c ได้แล้วค่ะ ลบ สาม ตัดลบ หก ได้ สอง ครั้งนะคะ c กำลังสอง ลบ สอง ซี เท่ากับ ศูนย์ แก้สมการออกมาค่ะ ก็จะได้ว่า c คูณ c ลบ สอง เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้น c ก็เป็น ศูนย์ หรือไม่ก็ c ต้องเป็น สอง นะคะ แต่ข้อนี้โจทย์บอกว่า c ต้องมากกว่า ศูนย์ ถึงจะเป็นเซตคำตอบ ดังนั้นเราเลยได้ว่า c ในที่นี้ก็เลยต้องเท่ากับ สอง นั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบช้อยข้อ ห้า นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย